สายไหม้เลยเมื่อวานเนี่ย
สายไหม้เลย
67นั่นแหละว่ามันอันกับฟาด67 67กันยังเว่าสองเทียพุ่นนะ ถือกแล้วถือกอีกงวดที่12เลยตรงๆ
ปื๊ด ติดนะคะ
12 งวด ไม่หลุดนะครับแม่
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ สัมผัสต่อไปต่อแม่หมอ งวดที่แล้วแม่หมอให้67เนาะค่ะ ซื้อบ่ได้ซื้อ67เพิ่นว่ามือสุดท้ายก็ลงแอดก็ลงหลายคลิปเนาะค่ะ ซึ่ง คนเบิ่งคลิปก็น้อยลงนะจ๊ะบ่คือแรกๆเนาะค่ะเนาะให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทาง แม่หมอแม่ไม่อยากดังเนาะค่ะ เลขเพิ่นกับเขาแทบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ เขาบ่อยค่ะหลุดไปเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ หลุดกับเขาหลังไม่แอดก็เลยโทรเอามือสุดท้ายให้ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ หรือว่าพิมพ์หาทางช่อง YouTube เนาะค่ะ แม่หมอว่าสิเนาะหรือว่ากะ แม่ไม่อยากดังก็น่าสิขึ้นเนาะค่ะ หรือว่าเข้าไปในช่อง แล้วก็กดคำว่าวิดีโอ บางที่ก็สิไลฟ์สดอาจกดว่าไลฟ์สดค้นหาเลื่อนเลื่อนคลิปเบิ่งเนาะจ้ะ เมื่อนี้กับไม่พลาดการติดตาม ตามต่อค่ะพี่น้อง ค่ะ FC ก็ กดติดตามทางช่องฟังไปเรื่อยๆนะคะ มีหลายสำนักหลายอาจารย์แล้วแต่เราชอบเป็นการวิเคราะห์แนวทาง สถิติความเป็นไปได้ อาจจะมีเข้าแล้วก็หลุด เพราะฉะนั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางไว้เนาะค่ะชอบก็จังตามบ่มากะพานการ มีโชคมีลาภก็แล้วแต่วาสนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ ต่อสายเบิ่งก่อนเพิ่นว่างบ่เนาะมื้อนี้
แตกซะตรงๆ
แตกซะตรงๆบ่แม่
เป็นจังได
67
แม่ สรุปสไลด์ไป้แตกบ่เลข
เว ยสิเหลือจี
<laughs>
สายไหม้เลยเมื่อวานเนี่ย
สายไหม้เลย
เออ แม่ว่า
เลขอะไรมันจะไปตรงขนาดนั้น
67เนาะแม่ถิ่มทวนว่าซื้อบ่ได้มันอั้นหมดซื้อ67แม่ว่าเนาะ
คือ67นั่นแหละว่ามันอันกับฟาด67 67กันยังเว่าสองเทียพุ่นนะ
โอ้ยคักอีหลี
บาทนี้เดี๋ยวสิส่งเขาไล่ให้เด้อเลขที่ว่าให้ FC น่ะเบ้ย
คักบ่แม่
อิหยังมันสิตรงปานนั่น
อืม
ถือกแล้วถือกอีกงวดที่12เลยตรงๆ
ปื๊ด
12 งวด
12งวดติดนะคะ
12 งวด ไม่หลุดนะครับแม่เขาบอก
อันเลข
ใครจะว่าหลุดช่างเขาเขาบอก
เออเลขแม่เนี่ยมันเป็นตรงมันเป็นเลขลับพร้อมได้แม่นบ่ 67นี่
แม่นมันมาตรงกันมันนี่มันโทรมาหาแม่ว่าเฮ้ยเพื่อนกระชากลงล่างให้หน่อยสิที่เธอปล่อยอัน67ข้างบนน่ะอุ้ยกระชากได้ไงฉันมั่นใจบนอุ้ยเผื่อมันวิ่งลงล่าง FC จะไม่เสียใจเหรอพะนะ
แม่ปล่อยแต่ที่แรกพุ่นเนาะมันเป็นชุดสามตัว
ปล่อยแต่ที่แรกเลย
โอ้
FC อย่าสับสนนะคะฟันสามหาง
ค่ะ
56 67 57บอกงี้
ค่ะ
อุ้ย
คักอีหลี
คือสิล่ำวงกันพักกันแขนเมื่อยแล้วเนาะ FC เอ้ยสันดอก
จ้าแม่นเขาโทรหาแม่สายใหม่แล้วบ่จ้ามื้อนี้
ไม่ อันห้านังคนก็ขอเลขบัญชีแน่งทันทีก็ต้องถามเขาอีกอุ้ยถูกเยอะไหมถ้าถูก50 100ไม่ให้คุณแม่หรอกได้300อยู่แม่ได้500อยู่แม่ได้1,000อยู่แม่ก็บอก
อืมเป็นจังไดแม่อั่นฝันโตงวดสมอเมื่อคืน
ยัง
บ่
กำลังดีใจอยู่มันจะฝันได้ไง
โอ้ ยแม่ได้หลายบ่
ได้2-3นี่แหละแม่
ปะเตอ
ถอยแล้วล่ะ
2-3 แสนบ่แม่
หมื่นหมื่นหมื่น
<laughs> 2-3 หมื่นเออเอาละแม่
โอปอถ้าเราไปซื้อเยอะมันจะตัดบารมี
ครับ
FC ก็ต้องแผ่ให้เขามั่ง
โอ
อื้
ใช่อยู่ครับแม่เนาะ
มแม่นอยู่
แต่มาโกยเอาคนเดียวมันก็จะเป็นเห็นแก่ตัวต้องเผื่อแผ่ให้เขามั่ง
โอ้ครับผม
แม่นอยู่คัน
ไม่งั้นก็จะเรียกว่าแบ่งกินแบ่งทานบอถ้าแม่จะอักเอาคนเดียวมันก็ได้อยู่แต่แม่ทำไม่ลง
อืม เดี๋ยวตูนผู้เข้าตามแม่เนาะ
คิดดูเด็กพิการนะผมพิการนะครับแม่ผมขอเลขหน่อยอุ้ย
อืม
ตอนแรกเราว่าบ่มวนเด้
จ้า
ยายขอเลขหน่อยเขาบอก
จ้า
เฮ้ยอย่ามาพูดกับแม่ไม่เพราะอย่างนี้นะเป็นเด็กใช่ไหมเราเนี่ย ครับท่านมีครับอย่างนี้เนี่ยเขายังชั่วท่านดอก อยู่เชียงใหม่
โอ้โหครับ
มานี่โทรมาก่อนมูเลยแต่เช้าๆแต่ตี 5พุ่นห่วย โตคือโทรหาแม่โตทำไมโทรหาแม่เช้าจังเลยผมอยากได้ก่อนครับอยากได้ก่อนก็ไป4 5 7 6 7บน
อืมเขาถือ
เลขออกโทรมาหาแม่เบิกทรัพย์เขาก็ดีใจนะลูกได้เท่าไหร่ล่ะได้10 บาทเขาบอกโอ้ยสนุกแม่บ้า
อืมเป็นทุนหน่อยเนาะ
เด็กน้อยซื้อเลข
เออ
แต่เลขตูนศาสตร์
พอได้ค่าขนมเนาะ
ค่าขนม
อ่า
ขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับยายเขาบอกงี้ แม่ก็ดีใจน้ำเขา
อืม จ้า
มันถึงน้ำแม่มา3 งวดแล้วเด้ล่ะบักน้อยๆนี่
บัดนี้เขาสิส่งให้อีกตอนใดแม่เลขลับ
ให้แม่คำนวณสักก่อน
บ่เดี๋ยวเขาสิแยกอันกระดาษเอาเนาะว่าเลขคำนวณแล้วก็เลขลับเนาะแม่แยกสองบินเนาะ
FC F F ใช่ใช่ของแม่นี่57กับ67นี่เป็นเลขคำนวณแม่เลยล่ะบอกตรงๆมันกอดคู่กัน
อืม จ้า
บาดนี้แม่ก็ยังเว้าก็เบิกทรัพย์อยู่หันเดว่าเบิกทรัพย์ทำไมแม่ได้แต่6แต่7แต่5แต่6แต่7แม่ว่านะ ถ้า6มันอยู่มันจะเป็น67 65แม่วางสิถ้า5มันมาจะเป็นได้แค่57แต่7แต่มันจะอยู่หลักหน่วยเขาก็เว้ากันอยู่หั่นเด้
อืม จ้า จ้า บัดนี้แม่สินัด
โอ้คำนวณนวดนี้เป๊ะ
FC ไว้มื้อใดเลขคำนวณแม่
เลขคำนวณนี่มันก็ต้องล้างเลขออกจัก4-5มื้อไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้แม่จะเช็คดวงให้
จ้า
FC เด้
จ้า
เออแม่เช็คดวงให้เขาซะก่อน FC อ่ะเบิ่งดวงเยอะเลย
อืม
เข้ามาใหม่ๆนี่ฮ่องกงก็หลายเดี๋ยวนี้ฮ่องกง
แม่เบิ่งดวงพร้อม
ค่ะเบิ่งดวงซะก่อนให้มันแล้วเป็นช็อตเป็นช็อตปานนี้จั่งสิคำนวณเลขแต่แม่ก็คำนวณไว้แล้วเลขเดี๋ยวนี้
อืม โอ้ ตัวใดเด่นแม่ เด็กวิ่งก็ได้
ได้9
วิ่ง9เนาะ
ได้9งวดนี้นะบอกตรงๆเลยเด้อออก 41กับ4
จ้ะ
46เมื่อกี้นี่แม่คำนวณได้7กับ8
อืม
7 8กับ7เลยแม่ได้นั่นแล้วเป็นบ้าอะไรตั้งใจว่าโอ้ฉันจะวิ่งติ๊กตัวนี้ก่อนไปวิ่งแต่7คันลงล่างนะแม่ได้เยอะแม่ก็เลยเอาขึ้นเบิ่นก็นะสันบ่ายโมงล่ะเอ้ยเพื่อนกูเสียวให้กูหน่อย7สันดอก
อืม
<laughs> เข้าหัวขวน
อื
วิ่งให้กูหน่อยสักพันสันดอก
ม ต้อง
ถือซ้ำ
จ้า เดี๋ยวสิติดตามแม่หมอไปเรื่อยๆนะจ้าเนาะ
ค่ะ
จนกว่าจะโค้งสุดท้ายบางคนก็บ่เห็นแม่เขาบ่มีดวงเนาะ
บ่เห็นเขาว่าผมค้นหายังไงก็ไม่เจอพะนะเอ้าแม่คือเห็นของแม่อยู
จักสิว่าจังใดเออ่
สันดอก
ลงหาหกเที่ยล่ะมันเพิ่นบ่มีดวงเนาะแม่
แม่น
อันต้องติดตามไว้กดติดตามไว้
แม่ก็งงมากเลยแม่ว่าแม่ปล่อยไปแล้วเลขน่ะสันดอกเอาถ้าโทรมาถามคุณแม่ก็เอาไปเลยเอาจากปากคุณแม่นี่เอาฟันสันดอก
อืม
65 67 57ฟันบนสันดอก
อืม
แม่ก็บอกป่านนั่นแหละเนาะส่งเขาไล่ให้ประมาณ40ไล่ก็ยังบ่เห็นอยู่ก็ยังบ่อ่านไล่ก็มีอยู่
เป็นน้ำดวงเนาะแม่ดวงเขาบ่มี
เป็นน้ำดวงคักอีหลีเด้บางคนก็บ่มักก็บ่ซื้อเอาก็งงคือกันเลข3หางหนึ่งน่ะฟันบนฟันบนน่ะเอา
เออ เออ เขาบ่ซื้อก็มี
บ่ซื้อก็มี
เขาบ่มัก
บางคนละว่าจังซี่ล่ะบ่ว่าเขาขายให้แต่ผมล่างบนบ่ขายเอ้าเจ้ามือผีบ้าหยังคือบ่ขายบนให้หั่นนี่ซั่นดอก
อื ม เพราะฉะนั้นให้พิมพ์ว่ารอใต้คลิปไว้เนาะให้คลิปมันเด้งเนาะ
มันเป็น แม่นต้องพิมพ์รอ
พิมพ์ว่ารอรอไว้
ค่ะ
เงือดอยู่แม่โทรหาจนบ่าย
โอ้
2ว่าบ่เห็นเด็กแม่หมอบ่เห็นจังไดลงคลิปสุดท้ายเลยว่ะ
นั่นล่ะ เขาว่ากับแม่คือกัน
เออ
บางคนแม่เขาไปเบิ่งคอมเมนต์ของเบิกทรัพย์อยู่เด้ตอนที่ว่าปล่อยเลขน่ะขอเบอร์หน่อยขอเลขหน่อยผมไม่เห็นก็เห็นอยู่เด้ล่ะโอ้ยงงสันดอกแม่คือเห็นของแม่อยู่สันดอก
จ้า <laughs> เออเพิ่นอยาก โทรถามแต่ว่าเบิ่งทางช่องละเอียดกว่ามันเห็นทุกตัวเนาะแม่
มันละเอียดกลัวแม่ก็บอกทำไมไม่ไปติดตามกับเบิกทรัพย์นาคีของโอปอพารวยแม่ก็ไม่ได้ให้ช่องอื่นนะแม่ให้ช่องเดียว
จ้า
ก็บอกอยู
เบิก่ทรัพย์พารวยนำอีกแม่แม่
เออเบิกทรัพย์พารวยเบิกทรัพย์พารวยนี่แหละ
จ้า
แม่ก็บอกเบิร์ดแม่บอกไปกดรอกดติดตามกดแชร์เขาไว้ก็บอกเบิร์ดนั่นล่ะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะไม่เห็นแม่ก็ว่างสิแม่เว้าถืกบ่ล่ะ
แม่นค่ะต้องพิมพ์มารอใต้คลิปไว้เนาะค่ะ
เออ ถูกต้อง อุ้ยทำไมประวัติศาสตร์เลขงวดนี้มันขึ้นบนเป๊ะเลยเนาะของแม่เนาะข้างล่างฉุยปึ๊ดเลย
ต้องให้เข้ากันบนล่างนะแม่
12งวดเลยครับคุณแม่
งวดที่12ตอนที่โอปอกับเบิกทราบมาหาแม่มันก็เป็นงวดที่เท่าไหร่ที่9ไงที่เราปล่อย2112เนี่ย
ที่เก้าครับ ครับ
ที่9ที่10 11โอ้ยงวดที่10ที่เราหามาหากันน่ะ
ครับ
งวดที่10 11ก็ฟันโค้ง64ล่างไงแต่แรกออกบน
เอาถ้าจะให้ชั่วนี่กันบนล่างเนาะแม่เนาะ
แม่นมันต้องใส่สั่นแม่ก็บอก FC ทุกคนอยู่เด้ว่าเลขแม่น่ะตัวตรงๆเราก็เอาไว้หนักหน่อย แทบทุกสายเลยแม่เว้าคำนี้